คืออะไรวะ ย่ามเปล่า เฮ้ย ทุกคน นี่มันย่ามไอ้หมวกแดงนี่หว่า เออนี่ ก้อนสายสิญจน์ก้อนนี้ผมจำได้นะ แป๊บนึง ผมว่าชัวร์ สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะทุกคนผมก็อยู่ อยู่ในป่านะทุกคนวันนี้คือผมอยู่ท้ายหมู่บ้านละก็คือเวลาเนี่ยตอนนี้ผมเข้ามาในป่านะเป็นเวลา แปดโมงนิดๆนะทุกคนแปดโมงก็ใกล้แปดโมงครึ่งนั่นแหละคือผมมาส่งไอ้หมวกแดงตั้งแต่ตีห้าแล้วนะทุกคนตีห้ากับหกโมงอ่ะ ผมบอกว่าให้มันอยู่ในป่าผมมาส่งแล้วก็ให้มันกินข้าวอะไรเสร็จละมันก็เตรียมตัวอะไรเสร็จพร้อมหมดแล้วแหละแล้วก็ตอนนี้คือผมให้มันอยู่ในป่าเดี๋ยวผมบอกว่าประมาณเจ็ดโมงแปดโมงผมจะเข้ามาหารอบหนึ่ง ให้มันรอผมตอนนี้คืออยู่ด้านหน้านู้นนะที่ผมให้มันรอผมนะแต่แค่ต้องเดินไปอีกระยะหนึ่งนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะมีคนเจอหรือเปล่าเพราะตรงนี้นี่ผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่า ชาวบ้านจะผ่านไปผ่านมาไหมแต่ น่าจะเป็นน้อยนะที่จะผ่านผมเลยให้มันมาอยู่ที่นี่ก่อนทุกคนแล้วก็วันนี้ผมก็คิดไอเดียดีๆได้อยู่ไอเดียหนึ่งคือ มันใส่หมวกแดงใช่ไหมยังไงก็คนยังไงแบบว่าถ้าใครเจอใครจำได้แน่นอนนี่ ผมเอาหมวกมาเปลี่ยนให้มันนะทุกคน ผมเปลี่ยนหมวกก็คือหมวกแดงอ่ะผมจะเก็บไว้แล้วก็เอากลับไปเก็บไว้ที่บ้านแล้วก็ให้มันใส่หมวกไปนี้คนจะได้จำมันไม่ได้นะ ก็จะจำไม่ได้แหละเพราะว่า จุดเด่นของมันนะน่าจะเป็นหมวกสีแดงนะทุกคนแล้วก็นี่สีขาวนะผมจะมาเปลี่ยนนะนี่โอเคครับทุกคน ก่อนจะรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปทุกคนไปรับชมคลิปกัน นี่เลยนะทุกคนตอนนี้ผมก็ เข้ามาอยู่ในป่าแล้วแหละ คือเรามากันตั้งแต่ตีห้าเลยนะตีห้ากับหกโมงแบบ ช่วงมันเป็น หน้าหน้าเนี่ยมันไม่ใช่หน้าหนาวนะฟ้ามันจะสว่างไวมากๆเลยนะทุกคน ผมก็เลยรีบมาประมาณตีห้ากับหกโมงนี่คือแบบ เดินแบบไม่ใช้ไฟฉายก็เดินได้แล้วว่ะเวลานั้นนะ ผมก็รีบเดินมากับไอ้หมวกแดงแล้วก็มาส่งมันไว้ที่ป่านะ ผมก็ ผมให้มันรอผมไม่รู้มันรอหรือเปล่า ผมบอกว่าอย่าไปไหนแต่ถ้าเจอคนมาค่อยหนีอะไรแบบนี้นะ น่าจะฟังผมอยู่เลยมั้ง น่าจะไม่ดื้อนะ ก็คือวันเนี้ย ที่ผมเข้ามาเปลี่ยนหมวกมันนะผมจะไปส่ง มันให้กับลุงเสกนะ ก็น่าจะไปส่งที่บ้านเลยแหละ นี่ แป๊บหนึ่งนะ คือผมส่งมันอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้เลยนะ เพราะว่าเข้ามาในป่านิดหนึ่งผมก็ส่งมันเลย ผมจะไม่เรียกนะทุกคนเพราะว่า ถ้าเรียกแล้วเดี๋ยวชาวบ้านมันจะได้ยินเอานะ ชาวบ้านมันก็รู้จักชื่อมันด้วยนะ แต่ละคนรู้จักชื่อไอ้หมวกแดงหมดเลยอะ ผมไม่รู้นะว่า ข่าวนี้คือแบบกระจายไปไวเหมือนกันนะ คือแป๊บๆก็แบบกระจายทั่วแล้วอะ เฮ้ย นี่เลยทุกคน ผมให้มันอยู่บริเวณตรงนี้เลยแถวๆพุ่มเนี่ยนะ เดี๋ยวไปดูแป๊บ ผมให้มันลอยอยู่หลังพุ่มนี่เลย อ้าว หมวกแดง โอ้ยมีไก่ป่าเลยนะ หมวกแดง ไอ้หมวกแดง เฮ้ย ได้ยินเปล่า หมวกแดง โอ้ยเฮีย นี่ผมให้มันลอยอยู่ตรงนี้แหละ นี่น่าจะเป็นรอยที่มันนั่งนะ เนี่ยผมบอกให้มันรอตรงนี้ถ้ามันเจอคนมาหรือว่ายังไงนะค่อยหนีนะ แล้วนี่มันเจอคนมาบอกว่าเนี่ย อะไรวะ หายหัวไปเลยนะ คือนี่ ผมกลัวว่ามันหนีไปแล้วก็พวกจำหมวกมันได้อีกอะดิ คือผมลืมคิดเลยตั้งแต่เมื่อเช้านะก่อนที่เราจะออกมาจากบ้านผมนะ ผมคิดได้ตอนที่ผมกลับบ้านไปนะผมก็คิดว่าเออเดี๋ยวเอาหมวกไปเปลี่ยนให้มันดีกว่าจะได้คนจับมันไม่ค่อยได้นะ แต่นี่อะไรหายหัวไปเลย ผมว่าทางนี้แหละที่มันไปนะ แต่เข้าไปนี่มันคนละโซนที่ผมจะไปส่ง มันที่ลุงเสกเลยนะเนี่ย ผมแก้ให้มันมาหลบในป่าท้ายหมู่บ้านผมแล้วก็ผมจะพา อ้อมไปยังที่ลุงเสกนะ นี่น่าจะเข้าไปลึกแล้วแหละมั้ง ก็คิดดูทุกคนตั้งแต่ตีห้าหกโมงนี่ก็เป็นเวลา แปดโมงแล้วอะประมาณ ชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วนะ เอาไงต่อเนี่ย มันมีหลายทางด้วยตรงนี้ก็ไปได้ ผมไม่รู้ไงว่าตอนนี้มันไปทางไหน เนี่ย เราจะหามันยังไงเดี๋ยว ผมจะเลือกไปทีละทางก่อนนะ เดี๋ยวจะลองขึ้นไปทางนี้ดูแล้วก็ ค่อยไปทางนี้ทีหนึ่งนะ วันนี้ ผมพร้อมมากที่จะไปส่งมันนะ โอ้ย เจอแยกอีกแล้ววะ แยกโคตรเยอะเลย จะไปยังไงถูกวะเนี่ย นี่ก็เป็นแยกไปทางนี้นะแล้วก็นี่ก็ อาจจะขึ้นไปได้ แล้วก็นี่ รู้สึกว่าเหมือนฝนจะลงเม็ดด้วยนะตอนนี้ ไอ้หมวกแดง แต่ถ้าแบบ มันหนีที่เจอคนอ่ะผมจะไม่โกรธมันเลยนะ แต่ผมกลัวว่าแบบ จู่ๆมันก็เดินเล่นเดินหายไปแค่เนี้ย แล้วก็ไม่ฟังผมเออน่าโมโหอยู่ แต่ถ้ามันหนีคนแบบเนี้ยเออน่าเห็นใจมันอยู่นะ มันคงทำถูกที่ผมบอกนะ โอ้ย คือจะตามจะเจอกันอีกทีหนึ่งก็ยากเลยนะเพราะว่า ผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามันอยู่ในป่าตรงไหน แต่ที่ ที่ไม่น่าเป็นห่วงเลยนะไม่ต้องเป็นห่วงมันนะมัน มีวิชาในตัวทุกคนก็คิดดูนะ ผมเลยแบบไม่ค่อยเป็นห่วงมันเท่าไหร่ เพราะว่าที่มันมีเลยนะการหายตัวของมันอะ ไอ้เนี่ยใช้ได้เลยนะ หายตัวของมันอะมันมันมีหายตัวหลายรูปแบบมากนะที่ผมเจอกับมันอะ ทั้งหายตัวแบบไม่เห็น ร่างไม่เห็นอะไรแล้วก็เห็น เห็นทั้งล่างเห็นแบบหลายอย่างนะที่ผมเห็นนะนะ นี่คือฝนลงมา ค่อนข้างหนักเลยนะทุกคน แต่ ไม่เป็นไรงั้น ถ้ามันหายไปนะ ยังไงมันก็คงต้องกลับมาเพราะว่าผมนัดกับมันไว้ที่นี่เนาะ ยังไงมันก็คงต้องกลับมาแบบ มันรอผมมาดูผมที่นี่ครั้งนึงเดี๋ยวผมจะรออยู่บริเวณนี้แหละ ทุกคนว่าดีไหมผมว่าเข้าท่าเลยนะเดี๋ยว เราก็รอมันตรงนี้เผื่อ มันกลับมาแล้วก็เจอกันนะ นี่ก็เป็น ท้ายหมู่บ้านแล้วนะ บริเวณป่าข้างล่างนะเป็นท้ายหมู่บ้านหมดเลย เฮ้ย คืออะไรวะ ย่ามเปล่า เฮ้ย ทุกคน นี่มันย่ามไอ้หมวกแดงนี่หว่า เออนี่ ก้อนใส่สินก้อนนี้ผมจำได้นะ แป๊บนึง ผมว่าชัวร์ ผมว่าชัวร์ของไอ้หมวกแดงชัวร์เลยนะเนี่ย แล้วก็กระเป๋า ใช่ใช่ทุกคนใช่ ของไอ้หมวกแดงมันนะ โอ้โหชัวร์เลยทุกคน ของไอ้หมวกแดงนะ นี่คือมันมาทิ้งหรือว่าหล่นตรงนี้วะเนี่ย ขอไปนะทุกคนเมื่อกี้ นี่ นี่ ใช่เลยไอ้ก้อนนี้ผมจำได้นะของมัน แล้วตัวมันไปไหนวะเจ้าของ ไอ้หมวกแดงเอ้ยเกิดอะไรขึ้นกับมันหรือเปล่าวะ ผมกลัวจะเกิดอะไรขึ้นกับมันนะดิ แต่นี่คือกระเป๋าที่มันใช้ใช้หรือว่าพกประจำเนี่ย ร่วงอยู่ตรงนี้นะ เอาไงต่อดีวะทุกคน ทั้งกระเป๋า คือในตัวมันเนี่ยตอนเนี้ยไม่มีอะไรแล้วแหละมีแค่ตัวเปล่า นี่หมวกที่ผมจะให้มันด้วยนะ โอ้โห เดี๋ยว ผม จบเลยว่ะทุกคนเลยเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เอาไงต่อดีวะเนี่ย คือ ผมคิดอะไรแบบดีๆไม่ได้เลยผมกลัวว่า อะไรความคิดผมเลยนะ ผมคิดว่านะ มีคนไล่จับมันหรือเปล่าเลยมัน กระเป๋าหลุดมือเลยทิ้งอะไรแบบนี้ไหม ทุกคนลองคิดมันน่าคิดอยู่นะอะไรแบบนี้นะ จู่ๆคนที่แบบ จะวางกระเป๋าจะโยนกระเป๋าในป่าทั้งที่เป็นกระเป๋าที่เราใช้อยู่ประจำนี่ มันก็คงไม่ใช่ป่าวะอันนี้คือแบบ กระเป๋านี่ดูจากทรงแล้วไม่น่าจะวางเบาๆนะ ถึงขั้นใส่สินก้อนนั้นกระเด็นออกมาเลยอะอาจจะเป็นโยนหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ตอนเนี้ย ผมจะเอายังไงต่อเนี่ย คือจะรอมันก็กลัวจะแบบรอแบบ เสียเวลาเปล่าๆอีกเพราะว่าตอนนี้คือ สิ่งที่เห็นเมื่อกี้นี่คือแบบมัน มันไม่ได้วนมันคิดแบบอะไรดีๆไม่ได้เลย โอ้ยหมวกแดงเอ้ย ไม่เป็นไรทุกคน เราขอไม่ขออะไรมากหรอกหลังจากนี้ ขอให้ปลอดภัยก็พอนะ ขอแค่นี้แหละขอให้ปลอดภัยนะ ทางก็ตันเลยโอ้โห ขอให้มันปลอดภัยนะ เดี๋ยว กระเป๋านี้ผมก็คงต้องแอบ โอ้โอ้ อ๋อทุกคนมีกระต่ายนะ ทุกคนเห็นรอยกระต่ายป่าไหม ผมจะซูมให้ทุกคนดูเมื่อกี้มันน้องวิ่งไปฝั่งนู้นเลยนะ เห็นไหมนั่นน่ะรอยนอนของน้องนะ เมื่อกี้วิ่งพุ่งไปทางนู้นเลย วิ่งพุ่งไปทางนู้นนะ มีหลายตัวเหมือนกันเนาะที่ เพราะข้างล่างนี่เป็นลานโล่งนะ กระต่ายน่าจะหากิน ช่วงมืดๆนะ เอาเอาไงต่อวะเนี่ย ฝนก็ตกแล้วด้วย โอเคทุกคน งั้นเดี๋ยว คลิปนี้อาจจะมีเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าแหละผมจะตามหาไอ้หมวกแดงให้เจอเลยแหละ อันนี้เนี่ยใส่ไว้ในกระเป๋าย่ามมันก่อนนะแล้วก็ผมต้องแอบนะเนี่ยเอาเข้าหมู่บ้านนี่พวกจำได้นะ กระเป๋ามันรูปร่างมันเนี่ยผมที่ผมเห็นเมื่อวานไง เมื่อวานหรือเมื่อคืนไม่รู้มีชาวบ้าน ให้ดูรูปไงรูปนี่คือแบบ เหมือนเอาเท่าที่ผมรู้มานะ รูปภาพเลยเหมือนพกปริ้นมาแบบถ่ายแล้วก็เก็บเป็นรูปเลยแบบนี้ไง เป็นไอ้หมวกแดงอยู่ในป่าแบบเดินในป่าอะไรแบบนี้เลยแล้วก็สะพายย่ามด้วย คือรูปแบบโคตรชัดอะ ในรูปอะนะชัดมากเลยแบบดูออกเลยว่าเป็นไอ้หมวกแดงนะ เนี่ยผมก็เลยต้องแอบกระเป๋าไว้ในป่าดีกว่านะ งั้นก็ทุกคนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวตามหาหมวกแดงกันอีกทีหนึ่งนะ บ๊ายบายครับทุกคน